อืมไม่ทัน โอเคนะฮะก็ขอกล่าวสวัสดีคุณผู้ชมทุกๆคนทุกๆท่านกันเลยนะครับที่สู่รายการดีฟูเซ่นนะผมสวัสดีผมจะมาเล่นเกมไหมครับนะครับเอาชีวิตรอดใน episode ที่เก้าหรือเปล่านะฮะอันนี้ก็จำไม่ได้นะฮะแล้ววันนี้เราจะมาทำอะไรนะโอเคนะวันนี้เราจะมาตะลุยปราสาท Nether กันอีกครั้งหนึ่งนะฮะ ฮึบโอเคฮะตรงนี้เราก็ทำทางไว้เรียบร้อยนะ อืมนู่นไอตัวนั้นผมโคตรเกลียดเลย Piglin เนี่ย โอ้ข้างหน้ามีตัวหนึ่งยิงแบบ ผมรำคาญฮะมันแรงมากเลย เฮตายด้วยไฟ โอ้ มาดิมาดิมาดิ Piglin มันเป็นเหมือน pig ซอมบี้ฮะคือถ้าเราสะกิดมันตัวหนึ่งคือ ต่อให้เรายิงมันตายหรือไม่ตายมันก็จะมา ไล่ตืบเรานะฮะโอ้ Piglin อีกแล้ว Ender Ghast โอ้โหเพียบเลย โอ้ Piglin โคตรเยอะ อ้าว ผมว่าผมตายเพราะอี Enderman แน่เลยเนี่ย เออ โหยังไม่ได้เลิกกูตายห่าแล้วจะไหวไหมเนี่ย โอ้โหอีโง่ โอเคนะ ถ้าผมมาในเรื่องข้างหน้าตูสาบานไม่ว่า เป็นดงเลย Piglin วิ่งจ้า วิ่งจ้า หวังว่ามันจะไม่เห็นเรานะ ดูดิเป็นดงเลยครับคุณผู้ชม เด็ดเคเดี๋ยวเราไป อันนี้ก่อน Piglin เป็นดงเลยอ่ะ แล้วประเด็นคือมันแรงด้วยนะ อู้ skeleton skeleton Wither Wither ได้ดาบมา โอเคฮะปักไฟไว้ก่อนเรายังไม่อยากให้ Wither เกิดเยอะตอนนี้ ของง่ำก่อนฮะ ง่ำ blaze โอเคฮะ อืมไม่ทัน โอเคฮะโอ้โห นี่หัว Wither มาหนึ่งหัวโอ้ยดีทอง Nether wart แล้วก็ iron อาจจะเงียบๆนะผม stun อยู่ stun กับอี Piglin เยอะไปไหน ทุบกล่องมาด้วย นะเราจะได้รู้ว่าตรงนี้เรามาสำรวจแล้ว Blaze อยู่ขวามือเราตัวหนึ่ง แต่ว่านะ โอเคฮะ โอ้เบสเยอะมากเลย เนี่ยนี่คือเหตุผลหนึ่งนะที่ผมต้อง ทำทางใน Nether ที่แบบ อยู่แบบบนเพดานอะไรเงี้ยผมเกลียด Piglin นะฮะ แม่งน่าน่าแบบ อ่าอะไรอะ วิ่งเร็วเกินนะฮะทั้งแรงหนึ่งวิ่งเร็วอ่ะเออประเด็น โหโคตรน่าเกลียด ยี อัน skeleton ไม่ใช่ Wither เราจะไปข้างบนหรือไปข้างหลังดีฮะ ผมว่านะไปข้างหลังดีกว่า โอเคฮะปักไฟ ตรงนี้มี Pigman ตัวหนึ่ง ก็จะเอ๋ตันไหมเออออกไปข้างนอกใช่ไหมตรงนี้ โอเคฮะออกไปข้างนอกซึ่ง เหี้ย Piglin อือหืออือหืออือหือ อือหือ อือหือสามทีแตก ไม่ได้ยิงไม่ได้ไม้มาอยู่นะเนี่ย โอ้ย ลืมไปไม่ใช่ฟอร์จูน เอ้ยไม่ใช่ เอ้ยแก้บั๊กกันยังเนี่ย ไม่รู้เขาแก้บั๊กยังนะฮะ ฮึบฮึบน่าจะยังนะสิบสี่ก็น่าจะยังฮะ โอเค เดี๋ยวเราไปหาที่อื่นสำรวจต่อนะฮะ ครั้งหน้าถ้าผมมา Nether ผมจะพกต่อไปผมจะถ้าผมเข้า Nether ผมจะพกแอปเปิลทองติดตัวตลอดเวลาโอ้ เอา ม็อบมันแปลกๆวะเนี่ย โอ้โห ม็อบเยอะชิบหายเลย เอื้อ เดี๋ยวขอเพนไปพักก่อน ขอเพนไปพักก่อน ขอเพนขึ้นมารีเลือดก่อนแป๊บนึง ขอรีเลือดก่อน นะฮะ โอ้โหจะตายห่าแล้วเนี่ยโอ้โห โอ้ยได้เบรดมาห้า เคแท่งเบรดมาห้าแท่งนะฮะ เนี่ยไอตัวนี้เกลียดเหมือนกันเนี่ย ไอแม็กมาชีมเนี่ย เอ้ยจะปลุกเลยวะเนี่ยเอือ ฟาดหน้าให้ อันนี้ขนาดชุดเพชรนะเนี่ย เนี่ยเนี่ย มันเกลียดตรงที่ว่า อ่าอันนี้นะฮะ โล่กันไม่ได้ด้วยประเด็น มันเกลียดตรงที่โล่ก็กันไม่ได้นี่แหละ วิเทอร์ อันนี้ทางกลับบ้านเรานะ ใช่ไหม ใช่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  piglin เต็มหน้าบ้านเลยเต็มหน้าทางกลับเลยจะทำไงดี อืม โห ทำไมม็อบมันเยอะแปลกๆวะ เปิด hard มันต้องเยอะขนาดนี้เหรอเพื่อน โอ้ประเด็นคือปลากระโห้เกิดแถวนี้ด้วยเออ Wither อย่าเพิ่งมาได้ไหม โอ้อีน้องหนู อู้ได้สองหัวแล้ว นะฮะโคตรยากเลย อู้ saddle กลับ มา เอ่อสิ่งที่ผมไม่จำเป็นผมจะทิ้งไว้ก่อนฮะ ฮะ อู้ไบโอมแดง อู้ช่างมัน อุ้ยตรงนี้รู้สึกว่าจะเป็น บัดเด นายมาหาเรื่องเราเหรอ ฮะ เราจะไม่ยุ่งฮะเราจะไป เอา Nether wart นะฮะ นะโอ้โห มาทีเป็นดงอ่ะเออ เกือบเอาตัวไม่รอดแล้วไหมล่ะ โอเค เราค่อยหาทางกลับก็ได้ฮะเราเอ้ย เกลียดตรงนึงที่สเกลมันมาอยู่ในปราสาท Nether ได้เนี่ย เฮ้ย โอ้เข้ามาใน Nether Fortress เฉยเลยโอ้ โอ้ no เอ๊บแปะ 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 ตายไป อ้าวเราจะลงทำไมเนี่ยเออมานี่ อู้ Wither Wither จ๋า เห็นเขาไหมโอ้ตาเองจะตกกับตาเอง ตกตกไปเถอะ ฮะถือโล่ไว้อย่างดีที่สุดฮะ เอ้ยอย่ามายุ่งกับเรา ตายไปอู้เนื้อหมู ทิ้งทิ้งไว้ item ไม่รู้ว่าจะเก็บไปทำไมนะฮะเพราะว่า saddle เราก็เต็มบ้านแล้วนะฮะ เออ ออกมาข้างนอกเฉยเลย โอเคไปจุดอื่นต่ออู้ Blaze เดี๋ยวเราดูเดินเราใช้ Blaze ไว้ แล้วดาบทองเราจะเอามาทำไมอ่ะ เอาดาบทองมาให้เราทำไมอ่ะพวกเราไม่ได้ต้องการดาบทองนะ เออแล้วมันมาได้ไงวะเนี่ย โอ้ ลืมไปว่า Blaze อยู่แถวนี้ยิงมัน ยิงมันตัวนั้นจะพ่นไฟยิงมัน ยิงมันนะฮะ บล็อกเอื้อกโอ้สะดุ้ง ให้เราต่อทางก่อนสิพวก อย่าเพิ่งมายุ่งกับเรา โอ้ยเสียวนะเนี่ย โอ้ลงตรงนี้ได้ไหมเนี่ยโอ้ อันตรายเหมือนกันฮะ ปึ๊บปึ๊บ ตกตายนี่คือจบนะฮะตกตายนี่คือจบเลย แตกเพื่อนนี่คือจบเลยของ อึ๊บ มับ โอเคฮะเอาของมา เฮ้ยตรงนั้นมี หมูซอมบี้ pig ซอมบี้ pigman ตรงนี้เราเคยมาแล้วโอเค ไปไกลๆดิ มาปุ๊บเปรี้ยวสามสิบเลย โอเคฮะเดี๋ยวเราสำรวจตรงนี้ก่อน ตรงนี้เรายังไม่ได้สำรวจก็สำรวจหน่อยละกัน อู้มี เบลดด้วย อู้เราจะไม่ยุ่งกับเขานะฮะ เราจะไม่ยุ่งกับเขา อ้าววืด โอเคแตกไป ตรงไหนมีอีกอะ หมดแล้วตรงนี้โอเค คือเราไม่เจออันนี้ก็จริงนะเราไม่เจอ spawner ของ Blaze ก็จริงแต่ว่า คือ Blaze มันเกิดเยอะมากอะประเด็นอะนะฮะใน Nether Blaze ไอ้เจ้าตัวแท่งไฟเนี่ย Blaze เนี่ยเออมันชื่อ Blaze เกิดเยอะมากฮะคุณผู้ชม เออ เออ อืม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  กระแทกกูเป็นว่าเล่นเลยเวเรน ไอ้ตูดหมึก อู้โอเคตรงนี้ตัน ไม่ได้ตันหรอกมันออกไปข้างนอกโอเคเดี๋ยวเราไปตรงอื่นกัน นะครับ ได้ยินอู้ Wither เอ้า ช่วย อู้อืม อืมอืม อ๋อ อ๋อ ตัวลืมไปว่า Wither ถ้าโดนตีมันจะเป็น ฐาน ฐานเพียบเลย แต่รู้ว่าเอามาทำไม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  เอามาทำไมไม่ทราบ โอเคฮะไป ตรงไหนเราไม่ได้สำรวจนะฮะตรงนี้นะฮะตรงนี้ยังไม่สำรวจคือ ตรงนี้เดี๋ยว ดูก่อนตรงนี้มีเบียด โอเคนำมาสองอันเพิ่มเติม อู้มีกล่อง อู้มีอู้ diamond สามโอ้ย pickaxe อันหนึ่งเนี่ย เออ นะ ไอ้นี่ก็นะทิ้งทิ้งไปเถอะทิ้งทิ้งไป อืม เป็นอะไรที่ดีมากเลยนะ ตรงนี้ตันครับ เดี๋ยวเรา ไปตรงไหนที่ยังไม่ตันบ้าง อืมมีกล่องตรงนี้ มีกล่องตรงนี้เพิ่มเติม มีอะไรบ้าง ไม่มีอะไรเลยครับมีแต่เหล็ก กับ saddle ตรงไหนที่เราไม่ได้สำรวจบ้างฮะตรงนี้เราสำรวจมาแล้วยัง สำรวจแล้วแต่ยังไม่หมดโอเคตบตบ แล้ว ดาบหิน มาทำไมไม่ทราบ นะฮะ โอเคฮะตรงนี้เราไปแล้วใช่ไหม โอเคตรงนี้เรามาแล้วนะฮะ เดี๋ยวเราไปยังจุดที่เรากลับมานี่ไงตรงนี้จุดจุดนี้นะฮะคือจุดที่เรา มา ตีเบสสามทีตายดาบหิน The fuck เออเด้ง magma cream มาอีกแล้ว รู้สึก magma cream เอามาคราฟเป็น magma block ได้นะฮะ อืมโอเคฮะ รู้สึกเหมือน ที่นี่จะมีแค่นี้นะฮะเอ้ยตรงนี้เราสำรวจยัง โอ้นี่นี่มี diamond horse armor ด้วยเดี๋ยวเรา ทิ้งทิ้งโอเค diamond horse armor มา โอเคฮะเออ โอเค ทิ้งขยะไปแป๊บนึง เอ่อ ถุย อะไรขยะขยะ ถุย stick เอาทำไม ตบด้วยมือ แถวนี้โอ้โหเสียง skeleton เดินให้ว่อนเลยน่าจะเป็น Wither นะฮะอึ๊บ ตรงนี้ขอตังทางตัน โอเคโล่จะแตกกันโอ้จะแตกแล้ว โล่ข้าพุทธเจ้าจะพังแล้ว ผมว่าผมควรหาอันโอ้ย เป็นดงเลย เออ โอ้โห มาเป็นดงเลย โอเคฮะตรงนี้อู้ตรงนี้ก็ตัน เห็ดแดงเต็มเลยฮะ งับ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 โอเค อืม มีตรงไหนอีกไหมที่ยังไม่ได้สำรวจ ข้างบนนี้เราก็น่าจะไปหมดแล้วนะฮะ ใช่ไหมใช่ไหมใช่ไหม อุ้ยยังนะฮะเรามาถึงแค่นี้โอเค เดินสำรวจต่อดีกว่าฮะ ฮึบ มาตรงนี้ทำไมไม่มีกรง spawner The Fact โอ้ ตายไป ชั้นใหม่นี้ก็บั๊กเยอะเหมือนกันฮะ โอ้โห โล่แตก อือหืออืออือหือ ท็อตหมดแล้วโอเคเรามีท็อตเพิ่มเติมนะฮะเราเอาท็อตมาเยอะนะฮะ ปักไว้ เนี่ยมัน bug หลายเวอร์ชันนะคือเนี่ยไอ มันไม่มี base อย่างนี้แต่ว่ามัน base เอ่อไอเขาเรียกว่าอะไรวะ spawner ของ Blaze มันเยอะมากฮะ โอเค Piglin ง้างธนูแบบนี้ Piglin แน่นอน หาแป๊บอยู่ไหน อี Piglin อยู่ไหน เออ Wither สองตัว เฮ้ยเดี๋ยว What the mail โอเคผมว่าผมกลับก่อนดีกว่า ตรงนู้นมีโอ้ Piglin ล้างธนูอยู่นู่นเนี่ย ง่ำโอเคเดี๋ยวผมขอว่าผมว่าผมกลับบ้านก่อนดีกว่าฮะ แล้วทางกลับเราอยู่ณจุดตรงตรงตรงหม่องเมี้ยวคือ ตรงนี้นะฮะ โอเคกลับบ้านกัน แต่ผมว่าก่อนกลับบ้านต้องเคลียร์พิกกับ Piglin ยาวเลยฮะ ไอ้นี่มา เรามีดาบ knockback ฮะแล้วก็ดีไป โอเค แล้ว อืมอืม ไป กลับบ้าน เอาเอาเดี๋ยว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  ไม่เอาไม่ค้างอย่างนี้สิลูก เราจะ ฝ่าดงตีน วิ่ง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 ฝ่าดงบาทา นะฮะโอ้โห แก๊ส อืม โอ้เกิดสุดรัวๆเลยเกิดรัวๆเลยเอื้อ มันยิงผมผมวิ่งแล้วผมวิ่งดีกว่าผมไม่อยากยุ่งกับพิกลิน ยิงอีเจ้าตัวจิ๋วอือ เอาไงดีเอาไงดี วิ่งฝ่าดงตีน ฝ่าดงตีน เข้าประตูปิดประตู งับ โอเคนะฮะโอเคนะครับคลิปนี้ก็คงจะขอตัวลากันไปก่อนนะฮะถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดชอบมากอย่าลืมกดแชร์และกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปของผมด้วยครับสำหรับคลิปนี้ก็คงต้อง ลากันไปก่อนนะฮะสวัสดีครับบ๊ายบายเดี๋ยว part หน้านะฮะไม่แน่เราอาจจะได้ทำฟาร์มเหล็กนะฮะโอเคสำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบาย